เนี่ยค่ะ ตอนที่สองแล้วนะ เนี่ยเขาแบบเป็นน้ำเย็นแล้ว อร่อยอ่ะ แบบเนี้ย อร่อย อร่อยกว่าโอวัลตินร้อนอีก เดี๋ยวกินดู ลืมเอาหลอดมานะ นี่ อร่อยมาก เลย นะจ๊ะ อร่อยมากอ่ะ อยากบอกว่าอร่อยมากมาก สำหรับวันนี้นะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย